ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณครูกฤษณีศรีวนานะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญให้กับสีคิ้วสิบนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นการเปิดชั้นเรียนของคุณครูโกมินทร์พิลัยนะคะ เป็นการสอนระดับชั้นม หนึ่งทับหนึ่งถึงทับสี่นะคะ เรื่องการสเก็ตภาพนะคะค่ะ ขอเรียนเชิญคุณครูต้นแบบนะคะ พูดถึงการเปิดชั้นเรียนค่ะ
ครับเรียนท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ อาจารย์เกษณีศรีวรรณานะครับ แล้วก็ผู้ ร่วมเรียนรู้นะครับ ทั้งสองท่านนะครับที่เคารพ นะครับสำหรับการ จัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับ เรื่องของการ เรื่องของการสเก็ตภาพ นะครับ สอนนักเรียนนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ นะครับทับหนึ่งถึงทับสี่ ที่ห้องอุตสาหกรรมสาม นะครับ สำหรับการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับก็ผมก็ได้นะครับนำข้อ คิดเห็นนะครับข้อแนะนำ ต่างๆนะครับ มาพัฒนานะครับในการ วางแผนในการจัดการเรียนรู้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ จากครั้งที่แล้วนะครับ เรื่องของการความชัดเจนการเก็บคะแนนนะครับ สื่อการสอนนะครับ สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ วันนี้ก็คือได้เตรียมสื่อที่ที่ มากขึ้นนะครับ วิธีการเทคนิคการสอนที่หลากหลาย นะครับ แล้วก็ วางแผนเรื่องของการนำเสนองานนะครับ จากครั้งก่อนที่ว่า เด็กยัง นะครับ การนำเสนอออกงานก็คือยังไม่กล้าแสดงออกนะครับ ก็มีนำมีเทคนิควิธีนะครับ มามานำเสนอนะครับ ตามแผนที่จะจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะให้คำแนะนำนะคะในการเปิดเรียนชั้นนี้ค่ะครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็ยินดีด้วยกับคุณครูต้นแบบคุณครูโกมินนะคะในการเปิดห้องเรียนรอบที่สามนะคะ ของวิชาเลือกงานเขียนแบบของม หนึ่ง ทับหนึ่งถึงทับสี่นะคะก็เห็นว่าคุณครูได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ไว้ค่อนข้างดีชัดเจนพร้อมกับเตรียมสื่อที่จะนำมาจัดกิจกรรมในการเรียนรู้ในชั่วโมงถัดไปก็ขอให้คุณครู ควบคุมการจัดกิจกรรมเป็นไปตามที่วางแผนไว้ก็ให้กำลังใจค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะค่ะโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณครู ทุกท่านนะคะร่วมสังเกตการเรียนการเรียนการสอนนะคะของคุณครูต้นแบบค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
One, two, three, four. One, two,
ตรงรายชื่อ
three, four.
ใต้ ภาพเราสอง
Two, one, one, two, three, four.
กอง หมดแล้ว อุบัติเหตุ อันตรายพวกนี้ก็
One, two, three, four.
พ่อก็ย้ำหลายครั้ง
Three, two, one.
มานะ แขวงอุบล ปากกา นะครับเป็นประธาน นะครับ แล้วก็ ทำ
Four, two, four.